เป็นไม้เด็ดของสหรัฐอเมริกาชวนเชิญคนมาฉีดวัคซีนด้วยการงัดแผนแจกฟรีเบียร์เงินแล้วก็โดนัทโน้มน้าวให้คนอเมริกันชนฮะมาทำการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เพื่อ ต้าน ไวรัสนะครับเจ้าหน้าที่ รัฐบาลของสหรัฐอเมริกานะครับและภาคธุรกิจจับมือกันหาหนทางให้แนวโน้มอเมริกันชนเข้าฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับรวมถึงแคมเปญแจกฟรีเบียร์นะฮะโดนัท และบางรัฐถึงขั้นมีการแจกเงินหรือไม่ก็มอบพันธบัตรออมทรัพย์มูลค่าหนึ่งร้อยนะครับดอลลาร์สหรัฐประธานาธิบดีโจไบเดนต้องฉีดวัคซีนแก่ประชาชน วัยผู้ใหญ่ของสหรัฐอย่างน้อยหนึ่งโดสให้ได้ราวประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนถึงช่วงวันหยุด ชาติสหรัฐอเมริกานะฮะที่เขาจะจัดในวันที่สี่กรกฎาคมแต่จำเป็นต้องโน้มน้าวใจพวกที่ยังคงลังเลหากต้องการบรรลุเป้าหมายดังกล่าวนะครับเขาบอกว่าเรารู้ว่ามีอเมริกันชนนะครับหลายพันคนที่ต้องการแรงกระตุ้นเล็กๆน้อยๆเพื่อเข้ารับการฉีดโจไบเดนก็บอกกับผู้สื่อข่าวนะครับเป็นที่มาของการแจกควบคู่กับโควิด สิบเก้า